โอ้ มึงพี่น้อง คันเบ็ดโกงจมน้ำได้บาดนี่ นี่ตัว สวัสดีครับ พี่น้อง พี่นะป้องปลาชอบในการจับปลาตกปลา มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับ หนุ่มหนองซอครับ นะครับ เห็นไม้กระดูแล้วครับ ว่าสิมาเฮ็ดหยัง นี่ครับ อุปกรณ์ นี่เหยื่อครอบจักรวาลครับ ไส้เดือน รอบนี้มาเหยื่อไส้เดือนลองเบิ่งครับ สุดเทื่อใส่เป็นเหยื่อเขียด ไป เริ่มค่ำแล้วครับ นะครับ ไม้กับไม้เก่านี่นะครับ หากินเลาะเถียงเจ้าของนี่นะครับ ไปหม่องอื่นบ่ได้ครับ เจ้าที่แรง ไปพี่น้องไป ได้เวลาใส่แล้ว มันสิค่ำ ผมก็สิใส่ให้เบิ่งจักสี่ห้าหลังนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาลุ้นกันตอนยามครับ หลังแรก กับไส้เดือนครอบจักรวาล เป้าหมายผมมื้อนี้คือปลาดุกเด้อครับ เบิ่งสิ สอง ฝนตกครับเมื่อวานนี้ครับ ตกแต่กลางคืนจนฮอดเช้าครับ น้ำขึ้น ใส่จมเลยเด้อครับ น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นหลาย เอาครับ ใส่เสร็จแล้ว ไป ยามกลับ เหลืออยู่นี่หกเจ็ดหลังครับ เมื่อย ยามกลับครับ มีโตบ่ เป็นเงียบๆ นะครับ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงปลาบ่อนเลย บ่ได้ยินเสียงปลาสวบเลย มันจะคือบ่เนาะ สวยครับ ทางนี้มีอาการตึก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  คุณหมอบ้าง อ่ะ เบิ่งดูครับ เป็นจั่งใด คุณหมอบ่ โอ้ คุณหมออีหลีครับ โอ้ย หลุดจ้ำ อยู่พุ้นครับ คุณหมอบ่ โอ้ คุณหมอครับ คุณหมอ อึบ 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 ครับ อยู่บ่อยู่ อ๋อ หมออีกแล้วครับ ติดอีกแล้วครับ คุณหมอครับ คุณหมอ ติดแล้ว ติดแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ได้หลายตัวเติบแล้วครับ เก็บกันครับ ไปครับ <coughs> ยามรอบสองกันครับ รอบแรกยามกลับนะ ได้ปลาเข็งอยู่แปดตัวนะครับ ได้คุณหมอแปด ไป ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่ม สิ 3 ทุ่มแล้วครับ ไป เมื่อกี้ก็ไปไต่เขียดมา ได้หลายเติบอยู่ครับ คุณหมอกวนดูหลาย ผมสิเปลี่ยนใส่เหยื่อเขียดแล้วครับ บ่ไหวครับ โอ้ หล่อนเกือบทุกหลัง <coughs> มา หลังแรกกันเลยครับ โอ้ หลังแรกเสยครับ โอ้ เป้าหมายผมคือปลาดุกนะครับ โอ้โห ลุ้นครับ ลุ้นครับ ว่ามันปลาดุกแล้วครับนี่ เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก เอ้า โอ้ นี่ นี่ โอ้ จนตาย หลุดครับ พอดี ใครอยู่มันตายแล้ว เอา เก็บไปครับ แต้มแรกครับ ปลาดุก เดี๋ยวที่ตามหา โอ้ คุณหมออีกแล้วครับ คุณหมออีกแล้ว หมอ โอ้ มีฮอยปลามาสวบครับนี่ ฮอยปลามาสวบเพิ่น ฉะนั้นต้องใส่เหยื่อเขียด แป๊บนึงครับ โอ้ ทางนี้ ดึงลงคักแท้ โตบ่เนาะ ฮึบ โอ้ คุณหมอ โอ้ ถืกอิหยังกินนะมันนี่ ผลงานคืนนี้ครับ คุณหมอหกตัว ปลาดุกตัวหนึ่งครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ไป ได้เวลายามแล้วครับ โอ้ ออกมาสายครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ทั้งตกทั้งลม นะครับ มา หลังแรกเบิ่ง หลังนาพี่น้อง หลังนา หลังนาทรงนี้ ปุ๊บ อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ โอ้ มึงพี่น้อง คันเบ็ดโกงจมน้ำได้บาดนี่ มีโตบ่เนาะ อยู่บ่เนาะ บาดนี่ มันปลาหรือมันหยังล่ะ โอ้ย เนี่ยสิ โอ้ย โอ้ย บัก ใส่โลเวียว ใส่โล ใส่โล โอ้ ใส่โล โอ้ โอ้ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องไป บาดเนี่ย โอ้ ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับพี่น้อง ตามต่อไป นี่ครับ นี่ครับ อ๋อ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว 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 อีกหนึ่งแต้มครับ ขอปลดปลากันครับ หลังข้างในเห็นขาวเปิ้นๆ มาแต่ไกลพุ้นนะ โอ้ เอา ช้อนครับ มา ช้อน ช้อน ปลดปลากันครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับ สามแต้มครับ ได้ปลาค่อใหญ่มาตัวหนึ่งครับ ใส่โลครับ